ชาวเน็ตพบเบาะแสรู้แล้วซาร่าพาน้องแม็กซ์เวลล์ไปเรียนที่ไหน ล่าสุดในโลกโซเชียลอย่าง Twitter ได้มีการแชร์เกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนของน้องแม็กซ์เวลล์นะครับ ที่อาจจะเรียนโรงเรียนนี้ซึ่งมีชื่อว่า ยู ดับเบิลยู ซี Thailand ตั้งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต แต่งานนี้ยังเป็นข้อสันนิษฐานเพียงเท่านั้นนะครับ แต่มีความเป็นไปได้มากที่สุด ล่าสุดนะครับชาว Twitter เนี่ยก็แท็กไปที่ Twitter ของไมค์พิรัชต์นะครับ ก็บอกว่าน้องเรียนที่นี่นะ daddy บังเอิญเจอรูปในเฟซโรงเรียนนะ แล้วก็บอก Facebook มาให้นะครับ โรงเรียนนานาชาติ ยู ดับเบิลยู ซี ประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ค่าเล่าเรียนระดับชั้นเตรียมอนุบาลถึงชั้นป ห้า อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น ถึง ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับต่อปี ค่าเล่าเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก นะครับ อยู่ที่ หกแสนสามหมื่น บาทนะครับ ถึงราวๆ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อปี และค่าหอพักสำหรับนักเรียนนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่แสน นะครับ ถึงประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ และค่าแรกเข้าสำหรับนักเรียนใหม่เท่านั้นนะ ก็จะเสียอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ ก็เขาก็ทิ้งลิงก์อะไรต่างๆไว้ให้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน